เธอกินเยอะตอนเธอประมา กินซะสิ
ฉันเปลี่ยนนิสัยแล้วนะ อย่ามามัวว่าแต่ฉันเลยนะเรามาคิดแผนต่อไปกันอันตราไม่อยากจะแต่งงานกับคนอื่นแล้ว แล้วเราจะทำแผนต่อไปยังไงดีล่ะ
นี่แม่รู้ไหมอันตรายเจตนาไม่ดีเลยนะ อันตรายอยากแต่งงานกับเอเจก็เพื่อทำร้ายแม่น่ะแม่เข้าใจบ้างไหม
ฉันไม่กลัวที่อันตราทำร้ายฉันหรอกนะ เพราะว่าคนที่ฉันไว้ใจทำฉันเสียใจมาแล้ว ฉันบอกให้ลุงไปจีบอันตราในแบบของลุงไม่ได้บอกให้ไปทำตัวอะไรเว่อร์ๆแบบนั้นเลย ตอนนี้อันตราเล็งลุงแล้วไม่เห็นเหรอไม่ยอมแต่งงานด้วย
ทำไมล่ะ อะไรของเธอเนี่ย เธอว่าฉันทำไมกดดัน เธอเป็นคนเขียนบทให้ฉันนะฉันก็ทำตามบทที่เธอเขียนให้ไง
ทุกอย่างมันมาจากบทเลยงั้นเหรอไม่ใช่เลยนะแล้วการแสดงของลุงล่ะ
ก็ใช่สิ
เป็นนักแสดงมาโทษบทได้ยังไงฉันเอาเงินเอาสมบัติไปโอนให้อันตราหมดแล้วด้วยนะ แล้วเราก็จะต้องเอามันกลับมาให้ได้ไม่ว่ายังไงไม่งั้นฉันไม่มีทางให้อภัยตัวเอง
นี่ฟังนะ เธอไม่ผิดหรอก Guddan ถ้าเธอไม่ทำแบบนั้น ตอนนี้พวกเราก็คงไม่รู้ความจริงเรื่องอันตราหรอก เพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็เลิกโทษตัวเองได้แล้วนะ Guddan เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดฉันขอสัญญา ฉันรู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ นิสัยของคุณฮอนดาน่ะเหมาะสมมาก เราจะต้องเปลี่ยนวิธีแค่นั้นถ้าอย่างนั้น เราจะทำแบบนี้
ไม่ เราคิดหาทางอื่นดีกว่า แผนนี้มันไม่ได้ผลหรอกนะ
ทำไมล่ะ อย่าว่าแผนนี้มันดีจะตายไปนะ
ย่าพูดถูกนะ แผนของเอเจเนี่ยเข้าท่าจะตายนะแม่ เราจะทำตามเป้าหมายได้แน่นอนเชื่อหนูเถอะเชื่อหนูนะ
อ๋อ
อย่ามาอวดเก่งหน่อยเลย ที่ฉันยอมก็เพราะว่าทุกคนโหวตหรอกนะไม่งั้นฉันไม่เห็นด้วยกับลุงหรอก
แผนมันได้ผลแน่นอน อันตราจะต้องโดนเราหลอก แล้วฉันก็จะได้โอกาสง้อเธอด้วย Guddan
โอ้ ดีมากอักชัด แบบนี้ยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งสองตัว โอ้พระเจ้าหวังว่าแผนของเขาจะได้ผลนะคะ ขอให้พรลูกๆให้ฉันด้วยค่ะพระเจ้าค่ะ ช่วยทำให้พรของลูกฉันสมหวังด้วยค่ะ
ผมหวังว่างั้นนะ อันตราโอ้โหอันตรานี่คุณเตรียมการอะไรขนาดนี้เอาไว้ให้กับผมใช่ไหมล่ะ
การจัดการอะไรพวกนี้อย่างนั้นน่ะเหรอฮะ
ผิดแล้วค่ะคุณฮอนดา อันตราน่ะไม่ได้เป็นคนที่เตรียมอะไรพวกนี้ ไม่มีทางเตรียมให้คุณ ที่จริงแล้วฟังนะ ฉันคิดว่าเมื่อวานเราแนะนำตัวกันได้ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ขอฉันพูดหน่อยแล้วกันนะคะ ฉันน่ะอยากจะต้อนรับคุณในแบบของฉัน และที่จริงเนี่ย ฉันเองก็ไม่ใช่คนใช้ของบ้านนี้ ไม่ใช่คนดูแลบ้านด้วย แต่ว่าอันตรากับฉันน่ะสนิทกันค่ะ อันตราน่ะเขาชอบท้าทายฉันน่ะ ใช่ไหมอันตรา ฉัน Guddan จินดาน เมียเก่าของอักชัดจินดานค่ะ จะเรียกฉันว่าพี่สะใภ้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ ตอนแรกน่ะคุณน่ะมาไม่ทันงานของฉัน แต่ว่าตอนนี้ฉันกับลุงน่ะเลิกกันแล้วค่ะ ลุงน่ะเขาทิ้งเมียคนที่สองเพื่อ กลับไปหาเมียคนแรกของเขานะคะ เขาชอบเมียคนแรกมากกว่าเมียใหม่ของเขา และเขาก็คิดว่า ของเก่าน่ะ มันน่าจะดีกว่านะเขาก็เลยกลับไปนะคะ <laughs> แต่ช่างมันเถอะนะคะ ฉันไม่ใช่เมียของเขาแล้วไงคะ แถมเราก็ยังทำความรู้จักกันได้นี่ ยังไงซะ เราก็ต้องต้อนรับเพื่อนของอักชจินดานให้มันสมศักดิ์ศรีถูกต้องไหมคะ ถ้าเช่นนั้นคุณฮอนดา ยินดีต้อนรับสู่แมนชั่นจินดานอย่างเต็มภาคภูมิค่ะ
โอ้โห เห็นนั่นไหมล่ะ บอกแล้วว่าแผนของเราได้ผลแน่นอน
อย่าตื่นเต้นไปหน่อยเลยนะ แสดงละครต่อไปเถอะแผนมันยังไม่จบ
เพราะฉะนั้นอยู่ใกล้ๆฉันเอาไว้ล่ะ เห็นไหม เราเกือบจะพลาดไปแล้วนะรู้หรือเปล่า Guddan เราเพิ่งจะเจอกันไม่นานนะเมื่อวานนี้แต่ว่าเธอเนี่ยแนะนำตัวต้อนรับฉันด้วยการกอดเหรอฉันดีใจมากๆเลยฉันรู้สึกเป็นที่ต้อนรับ
ฉันว่าเราไปคุยกัน2 ต่อ 2ก็ได้นะ ฉันจะสั่งสอนให้ไม่ลืมเลยค่ะดู
เธอคงจะชอบอะไรแบบนี้งั้นสินะ ก็เลยกอดฉันแน่นขนาดนี้เลย
พอได้แล้ว
ฮ่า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 
ไหน บอกมาสิคะคุณฮอนดา คุณชอบที่ฉันต้อนรับคุณไหมคะ
Guddan นี่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะเธอเนี่ยไม่ใช่แค่ชื่อเพราะที่สุดนะแต่ว่าเธอใจดีสุดๆด้วยเธอต้อนรับฉันดีขนาดนี้เลยเหรอฉันรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่บนสวรรค์ชัดๆเลยขอสาบานเลยนะ โอ้พระเจ้าไม่เคยมีใครที่ทำให้ฉันรู้สึกพิเศษขนาดนี้มาก่อนเลย การกอดแบบนี้เนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกแบบว่า ฉันพูดไม่ออกเลยว่ารู้สึกยังไง เฮ้ย เอ้ยยังไงดีนะ มันรู้สึกดีจนพูดไม่ออกเลยล่ะแต่ว่าช่างมันเถอะ เธอนี่ทำให้ฉันซึ้งใจ เธอจะเข้าใจเองว่าฉันรู้สึกยังไงว่าหัวใจฉันมันเป็นยังไงฉันชอบนะตอนที่เธอดีกับฉันแบบนี้ ทำแบบนี้ต่อไปนะฉันอยากให้อะไรเธอตอบแทนหน่อยถ้าหากว่าเธอไม่ว่าอะไรฉัน นี่เลยฉันขอเอาสร้อยเส้นโปรดของฉันเส้นนี้ให้กับเธอเลยนะรับไปเลย
เอาไม่ค่ะฉันรับไว้ไม่ได้
นี่ Guddan ขอโทษทีอดีตพี่สะใภ้เธอให้ฉันมาขนาดนี้จนฉันหมดใจฉันต้องตอบแทนความรักสิ
แต่ว่า
ฉันอยากให้เพชรที่หายาก1 ในล้านกับเธอเลยนะเก็บมันเอาไว้เลย เพื่อเป็นของขวัญวันมูดีไคยังไงเล่า
อือฮึ โอเคโอเค ขอบคุณนะคะ
ตอนที่เธอพูดว่าขอบคุณเนี่ยเธอดูน่ารักจังเลยโอ้โหพระเจ้าฉันรักเลยตอนที่เธอพูดว่าขอบคุณฉันน่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็จะต้องเอาของขวัญมาให้ฉันเรื่อยๆเลยนะ
ขอบอกเลยนะว่าฉันมีเงินมากมายเลย Guddan ฉันมีเงินเยอะแยะ แต่ว่าฉันน่ะ ยังขาดคนที่อยู่ในใจแค่นั้นเอง คนในโลกนี้มีแค่ไม่กี่คนนะที่ฉันแคร์ เพราะความน่ารักของเธอฉันมีอะไรอยากจะให้เธออีกอย่างหนึ่งนะเอาเพิ่มไปเลยดีไหม
แต่ว่า
อืม ไหนบอกมาหน่อยสิว่าชอบหรือเปล่า
โอ้พระเจ้า นี่มันสวยมากเลยค่ะ นี่ของคุณเหรอคะ
นี่ มันเคยเป็นของฉัน แต่ตอนนี้เป็นของเธอแล้ว เอาไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ
เธอนี่น่ารักจังเลยนะ
อันตรา นี่เห็นนั่นไหม Guddan อะกอดเขาครั้งเดียวเขาก็หลง Guddan ขนาดนั้น ดูสิ Guddan อะได้เครื่องบินส่วนตัวด้วยนะ แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะอันตราเห็นไหมล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย ฉันบอกเลยว่าฮอนดาเนี่ยโอนทุกอย่างให้ Guddan แน่ๆเลย เหมือนที่เอเจเคยทำอะ
คุณดูอารมณ์ดีนะคะวันนี้คุณฮอนดา จริงๆแล้วยินดีที่ได้เห็นเมียเก่าของอักชัด คุณรู้สึกแบบนั้นใช่ไหมล่ะคะ
อันตรา จะเมียเก่าจะเมียใหม่สำคัญตรงไหนเล่า ผมก็แค่มองว่า Guddan พิเศษก็แค่นั้นเอง วันนี้ Guddan เอาชนะใจผมได้ มันก็แค่นั้น
คุณฮอนดาคะมัวยืนอยู่ทำไมนั่งก่อนดีกว่า ฉันจะเรียกอักชัดให้นะคะให้เขามาร่วมกับเราด้วยน่าจะดีกว่า
ได้สิอันตราเอาเลย
เดี๋ยวสิคะ ฉันคิดว่าคุณน่ะชอบอยู่กับฉันซะอีก แล้วคุณจะรีบหนีไปไหนกันล่ะคะ ฉันจะปล่อยคุณไปได้ยังไงล่ะ ทำไมคุณไม่ใช้เวลากับฉันอีกสักหน่อยนึงล่ะคะ
นี่ Guddan ฉันรอให้เธอจับมือฉันแล้วรั้งฉันเอาไว้แบบนี้นานแล้วล่ะ ฉันเนี่ยรู้จักอักชัดดี แทนที่จะใช้เวลากับคนหน้าเบื่ออย่างเขาเนี่ย ฉันขอใช้เวลากับคนสวยอย่างเธอดีกว่า Guddan ฉันจะได้รู้จักเธอดีขึ้นยังไงล่ะ
แต่ว่าฉันน่ะรู้จักคุณดีเลยค่ะ
จริงเหรอ
งั้นให้ฉันทำของหวานที่คุณชอบให้กินไหมล่ะคะ
ได้เลย แต่ว่า ก่อนอื่น ดูด้านหลังฉันให้ดี ดูสิ Guddan ไปได้แล้ว ขอบคุณมาก อันตรา ผมเอาเสื้อผ้ากับเครื่องประดับมาให้ทุกคนในบ้านนี้ พรุ่งนี้จะมีพิธีสังกีตนี่ใช่ไหมผมอยากให้คุณดูสวยเพราะคุณจะไม่มีโอกาสแต่งงานอีกครั้ง ผมพูดถูกหรือเปล่าแล้ว ใช่ไหมล่ะ งั้น เอาละนะ
มาเถอะ
อ๋อ
เดี๋ยวเข้า
มาเถอะค่ะ
เอาละ Guddan เราสองคน มาทำความรู้จักกันหน่อย
นี่ Guddan ไม่สนิทกับคุณท่านเวทเกินไปหน่อยเหรอ
โอ้นี่แม่ อันตรายกำลังมาอันตรายกำลังมานะสิ พร้อมหรือยังเนี่ยตอนเนี้ย
พร้อมแล้วล่ะมาใส่อัลมอนด์ไปอีกหน่อยนึงนะ
นี่ทำอะไรแม่แม่จีบกับคุณฮอนดาต่อหน้าทุกคนได้ยังไงกันเนี่ย แม่อยากจะจับเขาได้ยังไงแบบนี้มันดูไม่ดีเลยนะฮะ
อันนี้ ฉันชอบมากเลยนะ แล้วฉันจะจีบกับเขาหรือว่าฉันจะหวานกับเขาแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเธอเหรอ
นี่พูดอะไรแม่ แม่ใส่ดอกไม้ให้เขากอดเขาให้เขาจูบมือแม่แล้วแม่คิดว่าแม่ทำอะไรอยู่อ่ะฟังนะแม่หนูน่ะยืนข้างแม่มาตลอดแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยหนูไม่อยากจะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหมายความว่ายังไงที่ว่าเธอยืนข้างฉันมาตลอดน่ะ ที่จริงเธอยืนข้างฉันมาตลอดเลยเหรอแต่ลักษมีเธอไม่ใช่แม่ของฉันนะและฉันก็จะไม่ยอมฟังเฉยๆหรอกนะฉันรู้ว่าฉันทำอะไรให้บ้านนี้มากมาย
อือฮึ
และฉันน่ะก็ได้ตอบแทนและฉันก็ต้องทนโดนทุกคนว่า
เฮ้ย
ฉันไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วฉันจะอยู่กับตัวเองให้ได้ยังไงเล่าฉันก็เลยต้องหาคนใหม่นะสิแล้วคุณฮอนดาน่ะดีกว่าตาแก่อายุ70นั่นตั้งเยอะ ทั้งอายุก็น้อยกว่าหล่อกว่าแล้วก็รวยกว่า ที่สำคัญก็คือรวยกว่าลุงอีกนะฉันจะไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆหรอกนะ
นี่แม่ หนูไม่อยากเรียกแม่ว่าแม่สามีเลยอ่ะ หนูทนเห็นแม่ทำตัวแบบนี้ไม่ได้จริงๆหนูรับไม่ได้จริงๆเลยนะ
นี่ลักษมีทำไมทำงี้ล่ะ เธอน่ะไปเศร้าคนเดียวเถอะนะเพราะว่าฉันจะทำอะไรตามใจฉันบ้าง ไม่มีใครมาห้ามฉันได้หรอกเข้าใจหรือเปล่า และถ้าเธออายเนี่ยเธอก็หลับตาสิฉันไม่สนหรอกนะไม่ว่าอย่างไง ฉันก็จะต้องจับคุณฮอนดาให้อยู่ในกำมือของฉันให้ได้เลยล่ะคอยดูก็แล้วกันว่าฉันจะทำยังไงบ้าง แต่ช่างเถอะนะเขาน่ะมีมูลค่าตั้ง10,000 ล้านเขารวยเขาหล่อและฉันจะปล่อยคนดีๆแบบนั้นไปได้ยังไงกันล่ะ คนแบบนั้นน่ะใครๆก็อยากจะได้ใช่ไหมล่ะฮะ อีกอย่างนะลักษมีฉันขอแล้วนะอย่ามายุ่งกับฉันเลยนะฉันอยากจะทำอาหารอร่อยๆให้เขาได้กินนะเพราะว่าเขาน่ะชอบของหวานมากเลยล่ะ
อะไรนะนี่ทำอาหารให้เขากินด้วยเหรอหนูไม่คุยกับแม่แล้วนะแม่น่ะเป็นคนไม่ดีเลยไม่ดีมากๆเลยด้วย
เธอหนีไม่ได้หรอกนะอันตราคอยดู เธอจะต้องทนรับผลกรรมที่เธอมาท้าทายคนอย่างฉัน ฉันไม่มีวันปล่อยเธอไปง่ายๆแน่ คิดเหรอว่าฉันจะปล่อยเธอไปหลังจากที่เธอทำชั่วมาขนาดนั้น
ฮาวามันหอมมากเลย Guddan เหมือนกับว่าเธอใส่อะไรหลายอย่างลงไปทั้งกีอัลมอนด์พิตาชิโอมะม่วงหิมพานต์เธอทำให้ฉันด้วยความรักเอาให้ฉันหน่อยสิอยากกินแล้วล่ะเอามาเลย
คุณฮอนดาคะ ฉันทำฮันวาที่คุณชอบมาให้ไงคะ
Guddan ฮาวานี่มันก็แค่ข้ออ้างแค่นั้นเอง เพราะว่าเธอเป็นคนที่ฉันชอบมากที่สุดเลยล่ะ
<laughs> ลองชิมให้ฉันหน่อยได้ไหมล่ะคะ
เชฟอย่างอักชัดน่ะมีหน้าที่แค่ชิมฉันเนี่ยจะกินเลย งั้นฉันขอกินหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห หอมมากๆเลย Guddan หอมจนอดใจไม่ไหวเลยล่ะฉันรู้แล้วว่าทำไมอักชัดเนี่ยเลือกที่จะแต่งงานกับเธอไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอักชัดถึงเลือกเธอ
ทำไมล่ะคะ
เขาเนี่ยเป็นเชฟชื่อดังก็จริง เขาจะแต่งงานกับคนที่ชอบทำอาหารเหมือนกันสิถูกไหมล่ะ
นี่อันตรา เขาน่ะเอาแต่ชม Guddan อยู่นั่นแหละเธอเห็นไหมล่ะ Guddan ยั่วยวนเขาไม่พอนะยังทำให้เธอหึงอีกอ่ะ คุณฮอนดาน่ะโดนหลอกแล้ว
คุณจะเอาแต่ชมฉันทำไมล่ะคะมากินด้วยกันสิ
ฉันมั่นใจว่าฮาวานี้ มันจะอร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาอย่างแน่นอนเลยล่ะ เพราะอย่างไงแล้วเธอก็ทำด้วยมือสวยๆนี้นี่ใช่ไหม
<laughs> พระเจ้าคุณนี่ชมฉันจริงๆเลยนะเนี่ย กินก่อนเถอะค่ะฉันหวังว่าคุณจะชอบนะคะอาหารที่ฉันทำน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อฮาวาแบบนั้นเนี่ยมันแบบที่ฉันชอบเลยชอบมากๆเธอรู้ว่าฉันเกลียดมันแล้วเธอทำมันมาทำไมเนี่ย
ลุงชอบกอดฉันนะนี่ตอนนั้นน่ะ ทำไมไม่แกล้งทำเป็นชอบอาหารของฉันล่ะ <laughs> ลืมไปแล้วเหรอว่าคุณคือฮอนดอไม่ใช่เอเจ
พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เหรอ ทำไมแสดงละครแล้วก็ <laughs> อันตรายนะ
<laughs>
จะสงสัยเราออเดอร์นะ กินเลยสิคะกินเลยค่ะ
โอ้ ย
กินเลย
ฉันไม่รอดแน่เลยแต่ว่าแน่นอนฉันตื่นเต้นดีมากๆเลยเธอทำได้นะ Guddan ฉันขออะไรหน่อยสิ <laughs> Guddan ฉันอยากจะให้เธอเนี่ยป้อนฉันหน่อยได้หรือเปล่าล่ะป้อนฉันหน่อยนะ ถ้ามันมาจากมือเธอเนี่ย มันต้องอร่อยกว่าแน่นอนเลย เอาล่ะป้อนฉันหน่อย
คุณฮอนดาคะทำอะไรเนี่ยนี่ฉันอยากจะนั่งเครื่องบินส่วนตัวไปกับคุณจริงๆเลยค่ะ
จริงเหรอ
ฉันอยากจะบินไปกับคุณ
โอ้โอ้
ฉันอยากจะไปลอนดอนฉันอยากจะเที่ยวรอบเมืองค่ะแต่ว่าคุณน่ะเอาแต่เสียเวลากินฮันวาอยู่ตรงนี้นะ
Guddan เธอรู้อะไรไหมว่ากันว่าบางทีเนี่ยพระเจ้าจะพยายามสื่อสารกับเรานะเคยได้ยินไหม หวังว่าสิ่งที่เธอพูดเนี่ยจะเป็นจริง
ฉันเองก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกันนะคะ
ถ้าต้องการแบบนั้นจะมัวรออะไรอยู่แล้วป้อนฮาวายอีกทีสิป้อนเลย
โอเคได้เลยค่ะ
ป้อนเลยนะป้อนเลย <laughs> ป้อนสิ
ลองชิมแล้วก็บอกฉันหน่อยนะคะ
<laughs> อร่อยมากๆเลย อร่อยมาก อร่อยสุดๆเท่าที่เคยกินมาเลย
งั้นก็กินอีกสิคะ
เฮ้ยตายตายตาย ทำไมทำตัวหน้าไม่อายเลยตั้งแต่ทันเวทมา ก็ลืมอักชัดทันที คุณย่าคุณฮอนดาก็เหมือนกันค่ะเขาน่ะให้ท่า Guddan นะคะ ดูสิคะ Guddan กับเขาใกล้ชิดกันแค่ไหนไม่อายกันเลยอะ